สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อ่าวันนี้เรามีลูกหมามาให้ดูกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ติดตามและยังไม่ได้ติดตามนะคะ บ้านเราก็มีน้องๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ก็มีตลอดนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาลงคลิปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องหมามันจะหมดก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจยังไงอ่ะ ก็ทักมาหาก่อนได้นะคะ ว่ามีน้องหมาไหมเนาะ อ่า วันนี้ก็จะมาโชว์ตัวเจ้ามะละนะคะ เจ้ามะละนี่ ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย ไปอยู่กาญจนบุรีนะคะ สาวกาญจนบุรีนะคะ เนี่ยหมาบ้านเราก็ต่อไปก็จะมีความน่ารักแบบนี้มาแล้วนะคะ มีมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวผู้จะเยอะมากเลยนะคะ คลิปต่อๆไปจะมีเยอะเลยนะคะ ถ้าใครสนใจตัวผู้ทักเข้ามานะคะ อันนี้ อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ น้องมะละ สาวกาญจนบุรีนะคะ ส่งวันที่ยี่สิบค่ะ อ่ะ ปล่อยเล่นกันเนาะ
อ่าปล่อยวิ่ง
อ่ะ ส่วนเราจะมีตัวที่ว่างอยู่ตอนนี้สี่ตัวนะคะ อยู่ในนี้นะคะ ตัวผู้สองตัวเมียสองตัวนะคะ ยังว่างนะคะหมีหมีเลยนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ หรือว่าตอนนี้วันนี้ออกพรรษาเนาะ ออกพรรษาก็กลับมาเที่ยวต่างจังหวัด ก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ เรายังมีว่างตอนนี้นะคะ ที่บ้านสี่ตัวนะคะ แต่ต่อไปปลายเดือนเราก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อชุดต่อไปนะคะ ชุดนี้ก็สวยนะคะ อ่า แต่ส่วนตัวนี้ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ คุณแม่จองไว้แต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ อันนี้เด็กอุตรดิตถ์นะคะ เป็นเด็กผู้ชายนะคะ อ่า อันนี้ติดจองไปแล้วเนาะ อ่า ส่วนในนี้นะคะ สี่ สี่ตัวนี้นะคะ ว่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้น้องเดินเล่นก่อน อันนี้เล่นป่าไม้ อ่า ไหนดูตัวผู้ดิ อันนี้ง่วงนอนกันแล้วนะคะ เด็กๆง่วงนอนกันละ อ่า อันนี้ตัวผู้ตัวที่หนึ่งนะคะ ที่ว่างนะคะ หมีมากเลยค่ะ ดูหน้านะคะ นี่นะคะ มาร์คสวยนะคะ มาร์คหลังเต็มเลยค่ะ สวย สวยมากเลยขนฟูค่ะ อ้วนตุ๊บเลยนะคะ เนี่ยน้องเพิ่งได้สามสิบสาม สามสิบสี่วันเองนะคะ อ่า เรามีจัดส่งทั่วไทยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะนะคะ ส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ผู้ตัวที่หนึ่งนะ น่ารักมากเลยค่ะ ใครต้องการตัวผู้นะคะ ตอนนี้ตัวผู้หายากกันมากๆเลยนะคะ ลองไปถามดูได้นะคะ คอกอื่นจะยังไม่ค่อยมีนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องๆกำลังเริ่มคลอดออกมากันนะคะ ยังอายุยังไม่ได้ อ่า ที่บ้านเรามีสองตัวนะคะ ตอนนี้ตัวผู้ ถ้าสนใจนะคะ มาร์กดีนะคะ ขนนุ่มนะคะ ขนปุยหนาเลยนะคะ อ่า หน้าหมีค่ะ หน้าใหญ่นะคะ อันนี้ อ่า ตัวที่หนึ่งนะคะ เอาไว้บนนี้ไหม
อืมนอนต้องปล่อย
อ่า อ่า ผู้ตัวที่หนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวดูผู้ตัวที่สองเนาะ
เอาเมียตัวนั้นก่อนก็ได้
อ่า หรือจะดูตัวเมียก่อนก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวเมียนะคะ ตัวเมีย เมียตัวที่หนึ่งเนาะ อันนี้นะคะ โอ้โห เออง่วงนอนแล้ว อ่าเมียตัวที่หนึ่งนะคะ เผื่อใครสนใจอยากได้ตัวเมียนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ รายละเอียดสนใจทักเข้ามาสอบถามคุยกันได้นะคะ อ้าว
ปล่อยลงไปข้างล่างไอ้ตัวนี้มันมันวิ่ง
โอ้ย อันไหน ตัวนี้นะ
ไปเล่นกับตัวนั้น
อ่า
ปล่อยมันเล่นกับต้นไม้
เมียตัวที่หนึ่งนะคะ อ้าว อ่ะ จะเนาะจะเล่นเหรอเนี่ย อันนี้อย่าลืมตัวผู้นะคะ ผู้ตัวที่หนึ่งนะคะ อ่ะดูอีกทีนะคะ มาร์กหลังสวยนะคะ ผู้ตัวที่หนึ่งเนาะ อืม ต่อไป ผู้ตัวที่สองนะคะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ผู้ตัวที่สองนะคะ อือฮึไม่ค่ะ ผู้ตัวที่สองนะคะ มาร์กก็จะมีจุดนี้จุดนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ ตรง ไม่ได้หลุดนะคะ อ่า หล่อนะคะ ผู้ตัวที่สองนะคะ อ่า หน้าแบ่งเป๊ะนะคะ สนใจเข้ามาดูได้นะคะ ผู้มีสองตัวเท่านั้นนะคะ ชุดต่อไปผู้จะเหลือจะมีมาอีกนะคะ ใครที่ติดตามแล้วนะคะ แนวเข้มนะคะ ปลายเดือนนี้มีนะคะ อ่า ผู้ตัวที่สองนะคะ โอ๊ะโอ๊ะอันนี้ตัวเมียตัวที่สองนะคะ มันจะมีว่างผู้สองตัวเมียสองตัวนะคะ อ่า อันนี้เมียสองนะคะ มาร์กก็จุดนี้นะคะ กำลังปุ้มปุ้ยสามสิบกว่าวันนะคะอันนี้ สามสิบกว่าวันนะคะ ตอนนี้เราให้ดูแค่นี้เอ่อสิ้นเดือนก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะเผื่อสนใจก็มีรูปภาพแล้วนะคะ ตัวยังไม่ได้มาที่บ้านเรานะคะ เรายังไม่ได้รับมาเนาะ ชุดต่อไปก็จะมีตัวผู้ ตัวผู้ห้าตัวเมียสองนะคะ ถ้าใครสนใจมาขอรูปดูได้นะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะ ก็พ่อแม่สวยมากเลยชุดต่อไปค่ะ อ่า อันนี้นะคะ โอเคไหมง่วงนอนกันแล้วเล่นป่าไม้
นะตัวดำ ไอ้ตัวดำหูตั้งกันเลย
เล่นป่าสนธยา อ่า อ่า ตัวนี้ อ่ะจามิ อันนี้ อันนี้ติดจองแล้วนะคะล็อตที่แล้วนะคะ
อืมอันนั้น
อันนี้ก็ตัวเมียนะคะ
จ่าฝูง
เป็นสาวสระแก้วนะคะ รอส่งคุณแม่วันที่ยี่สิบสามนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ สวยมากเลยขาวดำนะคะ เนี่ย หมีหมีเลยค่ะ เพราะว่า รุ่นนี้สองเดือนแล้วนะคะ รุ่นนี้สองเดือนแล้วนะคะ เราปล่อยก่อนสองเดือนนะคะ นอกจากเราขายไม่ได้จริงๆเนาะปล่อยไม่ได้จริงๆ เราก็ถึงจะตัวใหญ่เท่านี้นะคะ แต่ ตัวที่เราสามารถปล่อยก็คือ สามสิบห้า สี่สิบ วันไปเรื่อยๆนะคะ เออเราก็ ทยอยส่งเรื่อยๆ แต่อันนี้เขา คุณแม่พร้อมวันที่ยี่สิบสามนะคะ ตอนนี้ก็สองเดือนกว่าแล้วเนาะนี่ขาวดำนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ส่งได้ทั่วไทยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเอออยู่ไกลมาเอาไม่ได้มารับไม่ได้นะคะ เรามีจัดส่งนะคะ แต่ว่าค่าส่งจะอยู่ที่ใกล้ไกลเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะมารับเองก็ได้ เราอยากให้มารับเองมากกว่านะคะ ก็น้องๆก็ได้เดินทางปลอดภัย แต่ว่าเราส่งก็ปลอดภัยค่ะ แต่ว่า อยากให้มาดูเนาะแบบมาเที่ยวหากันอย่างนี้นะคะ ใครที่มาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ว่ารับน้องไปแล้วเป็นยังไงเนาะ ก็รับไปเยอะแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในนี้นะคะ ที่กดติดตามนะคะ อืม
มานี่เร็ว มาวิ่งมาวิ่งเล่นในป่าเนี่ย
เอ่อ ก็ฝากด้วยนะคะ น้องๆบางแก้วบ้านรจนาพิษณุโลกค่ะ
อืมเอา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 มาเล่นนี่เอามาเล่นเดี๋ยว
อ่า นู่นนู่นอยู่นู่นอ่ะเล่นอยู่นู่นเห็นไหมเนี่ยตัวผู้ตัวที่หนึ่งนะ
มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่มาหรอก มาเร็วลูกมา มามาละมานี่มาเร็วเร็ว
มาเล่น
นี่ตัวดำยัง มานี่แล้วมา มาเร็วมาเร็ว มาเล่นกันในป่า โอ้ อยากเล่นละอ่ะอย่าเล่นในป่านะคะ
เอา เล่นใบใบคูณก่อน
อืม เล่นเลย เดี๋ยวฝนก็ตกแล้วเล่นปล่อยให้เล่นนะคะเล่นให้ให้เหนื่อยเขาก็จะหมดพลังนะคะแล้วก็จะหลับดีนะคะต้องตอนเช้าก็จะปล่อยที่บ้านเราก็จะปล่อยให้น้องๆเล่นแบบนี้นะคะออกกำลังกายเนาะ แล้วพอเหนื่อยก็จะหลับสบายค่ะ แล้วเขาก็ได้แข็งแรงด้วยนะคะถ้าขังอยู่แต่ในกรงน้องก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ อันนี้เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปเลยเข้าป่าเลย เข้าป่า โอ้ง่วงนอนแล้วเหรอ เออแกล้งน้องนะ แกล้งน้องนะ ชมความน่ารักกันก่อนนะคะ เอออ่ะหนูอยากเล่นอ่ะ อ่ะอ่ะไม่ให้เล่นก่อน เออค่อยนอนกัน ไอตัวนี้หลับปุ๋ยเลย ตอนนี้ก็จะว่างแค่สี่ตัวนะคะผู้สองตัวเมียสองตัวนะคะ อืมเสื้อเสื้อฝน ก็สนใจทักเข้ามานะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์เข้ามานะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ค่ะ ฝากด้วยนะคะ บางแก้วบ้านรจนานะคะ หมาบ้านๆ แต่ว่าคุณภาพนะคะ เราเน้นคุณภาพนะคะ สวยทุกตัวนะคะ สวยทุกตัว ชุดต่อไปก็จะยิ่งสวยกว่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจขอมาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ
โอเค
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ผ่านมาแวะเข้ามาดูได้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวมีคลิปต่อไปอีกนะคะ ฝากด้วยค่ะ
อ้าววิ่งชน
นั่นนั่น
<laughs> มันวิ่งชนเก้าอี้ ปาไปดูเลยเจ็บเจ็บ
เออ อ่ะเร็ว เหนื่อยยัง เหนื่อยยังลูก โอ้โห เล่นคนละมุมเลยเนาะ น่ารักน่ารักนะคะ
อ้าว อ้าวหมีแพนด้าเหรอหมีเหรอหมีในหิมะ
อืม อันนี้นี่นี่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 อุ๊ยตัวนี้น่ารักจังเลยนะคะ ตัวเมียเนี่ย อืม อืม อะไรลูกฮะ หนูง่วงนอนแล้วเหรอ อืม